ครับผม ที่เห็นตรงนี้นะฮะ บั้งไฟไทลื้อเมืองยองนะผม เขาจะจุดงานปอยที่เมืองยอง ผมจะพามาชม ตอนนี้มาดูไว้ก่อน เขายังไม่ได้จุดนะผม บั้งไฟไทลื้อนะ แบบต้นฉบับ เขาเรียกว่าบั้งไฟหางนะ เขาจะจุดขึ้นฟ้านะ อาจจะได้เห็นนะผม บั้งไฟไทลื้อนะ ตอนนี้มาถ่ายทำไปก่อน เขามีงานนะ ครับผม มาเมืองยองนะ จะพามาตามรอยปอยงานบั้งไฟเขานะผม เขากำลังจุดตรงโน้นนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวได้เห็นนะ ครับผม ตามรอยปอยบั้งไฟเมืองยองนะ ตอนนี้เขากำลังจะจุดกันผม บ้านนาฟานนะ พามาชมแบบใกล้ชิด ประเพณีวิถีท้องถิ่นของชาวไทลื้อเมืองยองนะผม ครับผม บั้งไฟก็บั้งแรกกำลังจะแบกขึ้นไปนะผม ดูนะ ตรงนี้ฐานจุดของเขา บั้งไฟไทลื้อเมืองยอง อยู่ไกลโน่น ครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งบั้งนะ ครับผม ขึ้นก็ฟ้อน บ่ขึ้นก็ฟ้อนนะ บั้งไฟแตกสนั่นบ้านดอนหามนะผม บั้งไฟนะ วิถีตังไทลื้อเมืองยองนะผม นาฟาน
ไฟนั่น แจ๊ดออกแล้วครับ แจ๊ดออกแล้ว บุบบับบุบบับไว้ แจ๊ดออกแล้ว
ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นหรือเปล่า ลุ้น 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 ครับผม ก็มีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะ บั้งไฟสนุกสนานผม ตรงโน้นกำลังแห่มาอีกละ ม่วนกัน ตรงโน้นก็มีบั้งไฟ บั้งไฟไทลื้อเมืองยองพามาชมนะผม
ไปลังเลย
ผมตามรอยปอยบั้งไฟเมืองยองนะ เขารำกลางทุ่งนาแดดร้อนเปรี้ยงๆ ก็รำกันอยู่นะผมดู แล้วก็ตรงนี้นะ เขาจะจุดบั้งไฟตรงนี้นะผม ตอนนี้กำลังจัดเตรียมมาอยู่ เห็นบั้งไฟขึ้นตรงโน้นนะ อ๋อ น่าจะหลุดนะ หางไปที่หนึ่ง หัวไปที่หนึ่งนะผม ก็แรงนะผม ตำราเขาแรงนะ ตำราบั้งไฟเมืองยอง เดี๋ยวดูต่อ มีการหามแห่กันนะครับผม ขึ้นก็ฟ้อน บ่ขึ้นก็ฟ้อน
ครับ
ผม ขึ้นแล้วครับ บั้งไฟนะ ถ่ายแทบไม่ทันนะผม ไปไหนแล้วไม่รู้ หายแล้ว มองมันแทบไม่ทันนะผม เพราะว่ามันเร็วนะ บั้งไฟไทลื้อเมืองยองนะผม ครับผม ดูนะครับ ผู้หญิงก็หามบั้งไฟนะที่นี่ กองเชียร์นะ กองเชียร์ก็มาเยอะนะ ดูนะครับผม บั้งไฟไทลื้อเมืองยองม่วนๆ กันนะ ตอนนี้ผู้หญิง ไม่รู้เขาจะจุดเองหรือเปล่า หามบั้งไฟกันลัดต้งลัดนานะ ม่วนๆ กันแบบไทลื้อเมืองยองนะผม ดูผู้หญิงก็หามบั้งไฟนะ ตรงนี้นะ ผู้หญิงเขานะผม กองเชียร์ก็เยอะนะครับผม ม่วนๆ กันแบบไทลื้อเมืองยอง เอา เรียบร้อย ไม่รู้หายไปทาง ยังบ่ มันน่าจะระเบิดนะ บั้งยังอยู่ไว้อยู่นะผม ตกใจหมดนะ เสียงสนั่น ที่ฟ้อนรำก็ฟ้อนรำกันไปนะ ม่วนๆ บั้งไฟเมืองยอง ขึ้นก็โดนหาม ไม่ขึ้นก็โดนหามกันนะครับผม ม่วนๆ กันแบบวิถี เอา ผมดูเขาแห่บั้งไฟเมืองยองกันนะผม
ขอเชิญตามพี่น้องแขกเกียรติก็ดีเนอะ ขอเชิญตามเข้ามาก็นั่งที่ศาลเนอะ ขอเชิญตามเข้ามาก็ขอบคุณเนอะ พี่น้องมาแต่วันนี้เนอะ ขอเชิญตามเข้ามาตามกันแล้วค่ะ โอ้ ดูก็ขอบคุณเนอะ
กิน แต่ไม่กินเขาเลย ปูอยู่นี่จ้า
มันก็ยังงาม
หามตึงสล่ามันหามตึงอันช่อในหัวตัว
การหากันนี่มันจังบอกไอ้กันเดี๋ยวนี้ ตาย
สล่านี่พวกข้าพเจ้าเพิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวนี้
เรียบร้อย ไม่รู้ไปทางไหนนะครับผม ไปละ เอาควันสลุยนะ บั้งไฟเมืองยองนะ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ก็มันม่วนนะผม เดี๋ยวก็โดนหามมาละ
เ
ขึ้นก็หาม ไม่ขึ้นก็หามกันนะผม แล้วก็ต้องมาเสียรางวัลแบบคล้ายๆ มาปันรางวัลให้กับคนหามนะผม
เงินโลบาน จันนี่อันนี้มาบอกทุกฝ่าย เดี๋ยวนี้บอกไปมือ มาบอกแล้ว ได้รถไปเร็ว เป๊ก เนี่ยนี่มันอันคนนั้นนะ ปึ๊กนี่มีก็ฮือ แกเนาะ อันคน แต่ทำของมีตังค์เนี่ยเนาะ มาแล้ว เซ็นน้ำมาสารเขาจะเนี่ย เมียก็เอาเมีย คือนี่ก็เมื่อไหร่ก็อันบางเนื้อ แต่ก็เชื่อเจตนา
นี่ตัวโปรเซนต์เกี่ยวกับเมื่อรักษาภาวนาไหว้ชา เดี๋ยวเทมัน
เอานี้มันเอาออก
ตัวหูตัวเขาเดียว
ช่วงเต้นเลยก็
สู้ได้เนี่ย สู้ได้
เรียบร้อยอีกหนึ่งรายแล้วผม บั้งไฟไม่ขึ้นนะผม
มันเอาแต่ว่า
บั้งไฟไทลื้อเมืองยองนะ เขามี 5 วันกันนะครับผม
ถ้ามาตัดแต่ก่อนนี่ ขึ้นก็แล้ว ขึ้นก็แล้ว
แม่น คุณเอาดิ
ก็เนี่ย
เดี๋ยวก็แห่บั้งไฟกันนะผม บั้งไฟเมืองยองนะ เขาจุดวันนี้ก็หลายบั้งเหมือนกันนะ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง เป็นบั้งไฟหางนะผม ดูบั้งไฟวันนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง บั้งไฟหลวงเขานะ
ขอเชิญตามือ มือฟ้อนมือสายหนึ่ง ขอเชิญตามือฟ้อนสายรับแดงเนี่ย ปอไปหาเลย ขอเชิญตาปอเลย พี่น้องเจ็ดคุณ โอ้ เจ็ดคุณป่าบุง มีนาย ที่อาจำลา อาจำลาเขาเสือเป็นหน้าโอตูเนอะ มีนายโอตู เขาเสืออาจำลา
ไปละหนึ่งอัน ครับผม ดูบั้งไฟนะ อันเล็กๆ เดี๋ยวเราดูเลย อันนี้ก็อันเล็กไปละ อีกหนึ่งบั้ง เราดูบั้งใหญ่อีกบั้งนะ ไม่รู้จะเป็นไง บั้งใหญ่ตรงนี้นะผม เดี๋ยวให้ดู สะดุ้งเขาช้านะผม ไหวหรือเปล่า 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 เดี๋ยวดูละ ไหวหรือเปล่า แสดงว่าไม่รอดนะผม แสดงว่าไม่รอดนะบอกนี้ ดูอย่างอื่นต่อนะ เรามาลุ้นบั้งไฟหนึ่งบั้ง หนึ่งบั้งนะผม ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ ถือว่าขึ้นอยู่นะ ควันกระหม่งสูงเสง เสียงสนั่นปั่นปืนนะผม บั้งไฟแรงนะผม ตำราเขาแรงนะ ขึ้น ไปแล้วผม หายแซ่บ อันนี้ถือว่าขึ้นดีนะผม หลายบั้งไม่ขึ้นนะ เจอบั้งเล็กนี่ขึ้นนะผม โอ้ย ลุ้นกัน ลุ้นกันที่ว่าขึ้น มันจะรอดหรือไม่รอด ตอนนี้รอดอยู่นะผม ครับผม ลุ้นบั้งไฟอีกนะ บั้งเล็กมี บั้งใหญ่มีนะผม ไปละ บั้งเล็ก บั้งเล็กนี่ไวนะผม อันนี้ถือว่าได้อยู่นะ เห็นเลย ครับผม งานบั้งไฟเขาจุดกันกลางนาจริงๆ นะ ดูรถอีแต๋นรถไถก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะผม แล้วโน่น เขาจุดบั้งไฟตรงโน้นนะผม
ช่วยพี่ตังไหม ลงมา
ครับผม บั้งไฟนี่จะใหญ่นิดหนึ่งนะ ดูนะ บั้งไฟไทลื้อเมืองยองนะผม วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทลื้อเวียงเมืองยองนะ งานปอยบั้งไฟเขา บั้งไฟหาง
แล้วก็ฟังก็ได้อาจารย์เนาะ นาไฟ แล้วก็ฟังก็ได้ต่อเลย ใครท่านก็เพื่อบุญ สลาลุมานี่ปะเราดี สลาลุมานี่ปะเราดี เด้อ บอกไปรู้บอกกับเราเนี่ยเด้อ
ครับผม มาดูบั้งไฟนะครับผม บั้งไฟเมืองยองนะ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง หลากหลายบั้งไฟนะผม ไปอยู่นะครับผม บั้งไฟเมืองยองนะฮะ เห็นควันเข้าแล้ว เขาจะจุดทางด้านหัว ไม่รอดนะผม ไม่รอดนะ บั้งนี้ไม่รอด ควันตลบอบอวนนะผม หลายบั้งที่จะเห็นไม่ขึ้นนะผม โอ้ย กระจุยแล้วผม กระจุยนะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ครับผม กระจุยแล้วผม มีการโปรยเงินนะฮะ แย่งกันเก็บผม เดี๋ยวดู บั้งไฟเมืองยองมันม่วนกันนะผม แบบวิถีชาวบ้านเมืองยองนะผม เรียบร้อยอีกหนึ่งบั้งนะผม บั้งไฟนี่ มันเรียกว่าตำราเขาจะแรงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบผม แทบจะไม่ขึ้นนะ ขึ้นแค่บอกสองบอกนะผม บั้งสองบั้งนะ ไม่รู้จะเป็นสาเหตุอะไรของเขานะผม บั้งไฟ จะดูต่อครับผม